<laughs> บนวานยังหอมหวาน อืม โปเกมอน นึกถึงสมัยนั้นเลยแล้วนะ <sighs> ในได้กลิ่นมันไหมเพื่อน กลิ่นมันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน ว้าว ศาสตราจารย์โอคิโด อย่าบอย อย่าบอย อย่าโปเกมอนโยโบร กด B กด B สเต็ปกด B เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างกด B ใช่เลย โอ้ อ่า you are boy you are girl เล่นตัวผู้หญิงผู้ชายดีวะ อ่าอ่าอ่าฮะ อ่า อ่า ตัวผู้หญิงแล้วกัน ตัวผู้ชายดี ช่างแม่งตัวผู้ชายดีกว่า ไม่ เออ ชื่ออะไรดีนะ ชื่อ บ๊อบ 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 เอ่อ ในเว้น L O L นี่แหละ บ๊อบโว้ย มาแล้ว อ่า โอเค เรา เรา เราตั้งชื่อเขาว่าอะไรดี โอเค นี่คือช่วงเวลาที่สนุกที่สุด เราตั้งชื่อเขาว่า รูตูด โอเค ตั้งชื่อว่ารูตูด รู ตูด ไหนวะ T U D รูตูด <laughs> เออ เฮ้ย สนุกเว้ย เออ เขา เขาชื่อรูตูด ใช่ เขาชื่อรูตูด เออ ตำนาน ตำนานจริงๆ ไปกันเลย โว้ย ไปเกิด จำได้ ลงไปใช่ไหม ไปลงไป อ่า สวัสดีจ้าแม่ อ่าฮะ ไปเลยโอ้โห แล้วก็ต้องไป รู้สึกว่าต้องไปหาเพื่อนบ้านใช่ไหม เฮ้ยหรือว่าต้องไปหาด็อกเตอร์ก่อนวะ วิ่งไม่ได้อีกโอเค ไปเข้าไปหาด็อกเตอร์ อ๋อมันต้องไปหาด็อกเตอร์ก่อนโอเคโอเค โอเคโอเคเริ่มจำได้ละ ไปหาด็อกเตอร์ อ่า อ่านี่นี่นี่ อ่า ด็อกเตอร์จะมา ใช่ใช่แล้วเราก็กด บี รัวๆ เพราะอยากข้ามเนื้อเรื่อง นี่ มาสู่วิจัย เอาละไอ้หนุ่ม อ่าโอเคบลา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 เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องไม่อ่านไม่อ่านขี้เกียจ ดูตูดเออเออไอ้ดูตูด เออ เนี่ย เลือกโปเกมอนใช่ไหมไอ้นี่ต้องเป็นอ่า ฟูชิกิดาเนะ อ่าใช่อันนี้คือฟูชิกิดาเนะ ไม่ อันนี้ก็คือฮิโตคังเอ้ยไม่ใช่ซินิกาเมะโอเค เราจะไม่เอา ภาคไฟเลสเราเลือกตัวในซิวาฮะ ใน อืมโอเคเสียงเพลงสุดคลาสสิกไม่เราจะไม่ตั้งชื่อโว้ย อ่า โอเค แล้วไอ้รูตูดมันก็จะมาท้าเราสู้โว้ย เฮ้ย เฮ้ย มาไอ้รูตูดมาชื่อแกก็บอกแล้วว่ารูตูด แกต้องแพ้ฉันแน่ๆเพราะฉันคือพระเอกยังไงล่ะ ไงเซนิกาเมะ มาสแคตขวนเลย นี่ขวน เย้ยมึงชนกันเหรอขวนเลย ไอเต่าเอ้ย เซนิกาเมะเออ คิดว่าเท่นักเหรออ่า ควรนี่ ควรเออ นี่นักแล้วเนี่ยควรอย่างเดียว อะดู เฮ้ยจอกว่ะ ว้าวเพียวหกแล้วลูก ดีมากลูกพ่อ เฮ้ยรู้ตูดแกมันกระจอกจริงๆ อ่าเนื้อเรื่อง โอเค เอาเออไปไปไปเลย มา ออกจากบ้านแล้ว เออเราเราเข้าป่าได้แล้วใช่ไหม อ่ารูทหนึ่งโอ้ยคลาสสิกจังเลยเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เราเรายังไม่มีโปเกมอนใช่ไหมอืมโอเค อ่าเราก็เจอโปเกมอน อ่าป๊อปโป โปเกมอนนกโง่โง่ เอาละกดลั่นแม่งเลย เราจะไม่สู้มัน เอ่อเอ่อคนนี้คนนี้เขาจะสู้ไหมเนี่ย อ่า potion โอเคขอบคุณมากคุณลุง เอ่อเราขึ้นไปด้านบนโอเค ไม่อยากเข้ายาเลยอ่ะ หวาดกลัว กลัวโปเกมอน อ่า ไอ้ไอ้หนุ่มนี่มันต้องสู้แน่ๆสู้ไม่เอาไม่สู้ โอเค ทางไหนวะ ขึ้น โอ้โห มามามา วิลีเดียนซิตี้ เอ่อโอ เคแล้วก็ ทางไหนวะเนี่ย อ่าโปเกมอนเซ็นเตอร์ไป สวัสดีครับคุณจอยรักษาโปเกมอนให้ผมหน่อยครับ โอ้ได้สิไม่รักษาเลยเออ อ่าโอเคไปกันเถอะ ลงไปไหนต่อวะ เออเรามีโปเกเด็กยังเนี่ย อ่าอ่าอ่า ยังไม่มีเลยนะเนี่ยโปเกเด็ก ทำไงอ่ะ อ๋อโปโปเกมอนอะไรเนี่ย อ่า take it to him อ่าอ่าฮะโอเค โอเคเราต้องเข้ามาในโปเกมอนใช่ไหมแล้วก็ โอเคโอเคโอเคแล้วก็กลับไปหาด็อกเตอร์ใช่ไหมโอเคจำได้ละ งั้นไปกันเลย ด็อกเตอร์มันอยู่ไกลจังวะ เฮ้ย ไม่ขำนะด็อกเตอร์นะ อ่าโปเกมอน อ่ะ พิจี้ ไม่เอาโว้ย เออ โอ้ย รอดมาได้ละ โอเค เฮ้ย นี่น้องไปทางนี้ อ่า ด็อกเตอร์ผมมาละ อ่า เอาโปเกเด็กมาให้ผม ด็อกเตอร์ อ่า โปเกบอล โอเค เฮ้ย ไอ้ลูตูด อ่า นี่โปเกเด็กเอามา มานี่ เอามานี่ ด็อกเตอร์ กด บี รัวๆครับจังหวะนี้ เย้ ในเรื่อง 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 เอ้ย เอาตามไปอ่ะ โอ้ย โปเกมอน เมื่อกี้เราได้โปเกมอนมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวลองจับดูก็ได้ อ่า ป๊อปโป เวลสามเหรอ ฮะ ก็ได้ เวลสามก็เอาวะ มาควรเลย ไม่ควร ป๊อปโปพุ่งชนเลย ควรมัน อืม มันจะตายไหมวะ อีกทีเดียวน่าจะไม่ตายนะ อ้าว อ้าว เอาเวลเจ็ดเฉย เอาดี เอา เอา เอาพ่นไฟได้เลย เอาสะเก็ดไฟ เอมเบอร์ ใช่ไหม อะไรวะเนี้ย อ๋อ หา หาใหม่ดีกว่า ป๊อปโป จับป๊อปโป อ่า มา โอเค เอาลองพ่นไฟทีเดียวก็จบแล้วไหม อืม โอเค ปาบอล ปาบอล บอล บอล บอลอยู่ไหน บอล อ่า นี่ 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 จับเลย นี่ โปเกบอล ติดแน่นอน ติดแน่นอน โอ้เย่ โอ้เย่ ปั๊ปโป โอ้เย่ โว้ว โปเกมอนนะ โปเกมอน ไปกันเลย ไหนดูสิ อ่า ไปเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์กัน พาไปรักษากัน อ่า มา ใช่ ผมต้องการ รักษา โปเกมอนของผม โอเคเราได้สมาชิกมาแล้วหนึ่งตัว โอเคแล้วไงต่อ อ่าลุงลุง อ่า กาแฟ กล่องสีแดงคือเด็ก จับโปเกมอน เฮ้ยผมจับไปแล้วลุงไม่ต้องมาสาธิตที่ผมดูหรอก อ้าวตาลุง ตาลุงเจอวีเดน อ่ากระเป๋าอ่าตาลุงตาลุงทำไง เอาเอาเข้าไป ตาลุงปาบอลไป ชืบจับได้แน่นอนระดับตาลุงแล้ว เฮ้ยไม่ต้องสาธิตที่ผมดูหรอกผมทำเป็นหมดแล้ว เฮ้ยเอาเว้ย อ่าไงตาลุงไง โอเค เออ เฮ้ยมียิ้มด้วยเว้ย เฮ้ยถ้าจำไม่ผิดยิมนี่เป็นของ ยิมหินทาเคชิ เอาเอาเอาประตูยิมล็อกเหรอเอา เอาประตูยิมล็อกเอาทำไงอ่ะ อืม ทำไมทำไมประตูยิมล็อกวะฮะ โอ้ตรงนี้มีโปเกบอล อ่า potion โอเค potion เหรอ เอ้ย เราต้องไป route สองใช่ไหมไปเรื่อยๆ เคเคไปอ๋อไม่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  ยิมแรกเป็นยิมดินเออของไอ ซาคากิ ไอ หัวหน้าแก๊งก๊อกเล็กแก๊งแก๊งล็อกเก็ตเออ ยิมที่สองเป็นของทาเคชิ มันก็ยิมแรกแหละอืม วีลีเดียนฟอเรสอ่าอันนี้ป่าหนอนจำได้ป่าหนอน อืมจับไหม สักตัวไหม อ่า ไอ้นี่ไงคาเตอร์ปี้ วิวฮาเลยเว้ย อืมไม่จับดีกว่า หนอนมันก็หนอนแล้วนะอืม อ่า บีเดิล โถเว้ย ช่วงนี้ผมต้องขอตัดไปนะครับ เพราะว่าโปเกมอนมันโคตรเยอะเลยแถวนี้ มันเสียเวลาฮะ เอ้ย นั่นไง เยอะ เอาพิกาชู เอาเอาพิกาชู เอ้ย จับดีไหมอ่ะ อืม ไม่จับดีกว่า ไม่ชอบ ไม่ชอบ มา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  เอ๊ะ แกเจอฉันแน่ ไอ้โปเกมอนเทรนเนอร์กระจอกเอ้ยไปเลยบีเดิล ฉันเลือกได้คิโตคังเงะ พ่นไฟ พิวพิวพิวพ่นไฟ โอ้ ทีเดียวตาย โคตรเท่ เงอะเวลแปด เวลแปดแล้วเว้ย เฮ้ย จะไม่ยอมแพ้หรอก ไปเลยกาตปี้ ฉันเลือกนาย อ่า ก็พ่นไฟ ก็จบละ นี่ เอาละครับ ก็สำหรับเกมโปเกมอนนะ ภาคไฟเรด ก็ part หนึ่ง เดี๋ยวก็มี part สองตามมาแหละ อืม จะเล่นจนจบเกมเลย เออ เล่นจนจบเกมเลย ตีกับสี่จตุรเทพ เอ่อ ก็จบแค่นี้ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม นี่ save ด้วยเอ้ย ไม่ save อืม ไปแล้วจ้า